ใบกรอบข้าวไม่เต็มเม็ด
ประสบปัญหาเรื่องแมลงเยอะครับ พวกหนอนพวกเพลี้ยครับทำให้ข้าวแบบเจริญเติบเติบโตช้าครับ
ทั้งสภาพดินทางนี้ก็ค่อนข้างจะเค็มเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่จะติดทะเลใช่ไหม
หนึ่งซองยี่สิบกรัมต่อน้ำสี่สิบลิตร
ใส่สารปรับสภาพดินลาดข้าวงอกก้อนหวาน
กับเกษตรกรเงินล้านค่ะ
เพาะกล้าสำหรับที่จะใส่กับรถดำนาโดยเฉพาะเลย
พอลุงไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆนะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนี่ว่าเห็นข้างๆเขานั่นก็ไม่เชื่อก็ลองมาใช้เอง
ดีเราลองบ้าง
ลองมากก็เนี่ยก็ดูก็ดีนะ
ตอนนั้นหนึ่งไร่ได้เท่าไหร่ลุงโก
แปดสิบถังครับ
แล้วตอนนี้ล่ะคาดว่าจะได้เท่าไหร่
คาดว่าถึงเกียนผ่านครับ
หนึ่งหนึ่งเกวียนผ่านเลยชันหลุย
จะได้อยู่ประมาณหกสิบห้าถังต่อไร่ครับ
ต่อไร่
ครับผมมารอบสองก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบถังครับ
เกิดอยากรวยอย่างผมอยากข้าวอยากเสมออย่างผมได้หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับต่อรวงใช่ครับบานเย็นครับดีเยี่ยมจริงๆครับ
ขาวก็จะเป็นรากแบบนี้ฮะที่รากมันทำให้เดินกอดีครับถ้า รากยาวมันก็จะยาวมาเพิ่มครับเริ่มแตกไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ปกติถ้าเราไม่ใช้แล้วลักษณะรากมันจะไม่ใช่แบบนี้เลย
ครับรากก็สั้นครับอยู่แค่ช่วงประมาณนี้เองครับ
ก็คือมันก็จะประมาณแค่รอบๆนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วลักษณะของสีรากที่เราถ้าเราไม่ได้ใช้ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
รากจะออกแดงๆครับผมไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่ครับเยอะขึ้นครับจากปักไปประมาณสามสามกอนี่ก็เป็นสิบกว่ากอครับ
อ๋อค่ะก่อนที่ยังไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
จะได้อยู่ประมาณหกสิบห้าถังต่อไร่ครับ
ต่อไร่
ครับผมมารอบสองก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบถังครับครับผม
แล้วพอเราใช้อันนี้ไอ้ร้อยร้อยสิบถังนี่คือใช้สารปรับสภาพดินแล้วใช่ไหม
ครับผม
คุณพี่ใช้มากี่รอบแล้วอะคะ
นี่รอบที่สองครับผม
อ๋อคือรอบแรกประมาณหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
แล้วรอบนี้คาดว่าจะประมาณเท่าไหร่
เอ่อน่าจะได้สักร้อยยี่สิบถังครับผม
อ๋อถือว่าพอใจไหมคะ
ครับพอใจมากครับทำให้ข้าวได้เยอะกว่าเดิม
เพลี้ยนอนจะไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีจริงไหมคะ
ไม่ไม่มีจริง
สังเกตเห็นได้ชัดจากตาเปล่าหรือว่าต้องไป
จากตาเปล่าเลยจากตาเปล่านะมองดูไม่เห็นไม่มีเลยธรรมดานี่ถ้าไอ้พึกเพลี้ยพึกนอนลงนี่มันจะกินให้เราเห็นเลยก็ที่ใช้ก็ใช้ทั่งสองร้อยลิตร
อืม
ใส่น้ำให้เต็ม
ค่ะ
แล้วก็ ยาคุมค่า ไอ้คายานะคายาแล้วก็เอาไอ้สารปรับสภาพดินใส่ไป หนึ่งกล่องก็ห้าซอง
หนึ่งกล่องห้าซอง
ต่อน้ำหนึ่งถัง
ต่อน้ำหนึ่งถังน้ำหนึ่งถังก็คือมีสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
อ่าแล้วก็ยังไงต่อ
เนื้อที่ประมาณหกไร่
ลุงเปียกคะแล้วครั้งแรกที่เราใช้ข้าวอายุเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ใช่
แล้วหลังจากนั้นอีกกี่วันเราถึงจะครั้งที่สอง
ก็เดือนหนึ่ง
อีกหนึ่งเดือนลักษณะดินที่เห็นนี่คือปกติที่เราไม่ใช้สารปรับสภาพดินลักษณะดินจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ติดมากขนาดนี้ละลากจะไม่เยอะขนาดนี้
อ๋อ
เนี่ยต้นแข็งแรงมากใบก็แข็งแรง
เรามีเปรียบเทียบไหม
มีเนี่ย
อ่านี่เรา
เนี่ยจากแปลงข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้
ข้างๆที่ไม่ได้ใช้
สารปรับสภาพดิน
โอ้ที่แทบไม่ต้องอธิบายเลยค่ะคุณผู้ชมว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะดูด้วยตาเปล่านี่รู้เลย
เนี่ยอายุข้าวเท่ากัน
หนึ่งเดือนเท่ากันใช่ไหมคะ
หนึ่งเดือนเท่ากัน
อันนี้นี่คือลักษณะเป็นข้าวมั้งคะ
มีคนก็มาแนะนำให้ทดลองเขามาทดลองว่ามีมีสารปรับสภาพดินที่ช่วยเรื่องดินเค็มดินเปรี้ยวอะไรเงี้ยแล้วก็
เหรอ อ่ามีใครมาแนะนำบ้าง ค่ะ
ดินที่ว่าเป็นดินดานดินอะไรเงี้ยว่าสนใจไหมทีแรกก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เลยเขาก็
อ่า
แนะนำว่าลองเอาของนู่ทดลองตักอะไรเนี่ย
น่านะ แล้วก็เออก็ได้ก็ได้ลองใช่ไหม
แล้วก็ ก็ได้ก็เลยลองเอาของเขาไว้
เห็นผลยังไงบ้างค่ะ
ทดลองใช้ครั้งแรกก็มองว่ามันแตกต่างจากแปลงอื่นที่เราทำอยู่อะ
อ่า แตกต่างยังไงคะ
แตกต่างแปลงนี้จะข้าวจะแข็งแรงฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงมาก
ค่ะ
ขอให้ชาวนาเนี่ยกลับมาใช้สารปรับสภาพดินสองเดียวฉีดลงดินได้ผลเห็นแน่นอนและเป็นสารที่ไม่มีสารเคมีเป็นสารธรรมชาติจะนำพาเราสู่ตลาดอาเซียนได้
เห็นบอกว่าปลูกข้าวมาหลายสิบปีแล้วปลูกมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่อายุสิบสองเรื่อยมาก็ช่วยพ่อช่วยแม่ทำนาเรื่อยๆมาก็
อ่า
มาจนถึงปัจจุบันนี่อายุหกสิบเก้าปีแล้ว
โอ้ นานมากเลย
เขามาแนะนำมาแนะนำว่าสารปรับสภาพดินเนี่ย
อ่า
ลองใช้ให้ลองใช้ดู
ค่ะแล้วคุณลุงก็ลองเลยใช่ไหมคะ
ผม ก็ลองลองใช้ดูผมยังบอกไอ้คนฉีดฉีดยาที่เขารับจ้างอ่ะบอกเฮ้ย
ตอนนั้น
เขาบอกข้าวลุงมันเปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยนยังไงคะ
ถาม ถามว่าเปลี่ยนไปไงผมก็ถามเขาว่าเปลี่ยนไปไง
อ่า เปลี่ยนยังไง
เออเขาก็บอกว่า ข้าวลุงมันเขียวขึ้นมาล่ะ
อ่า
อ่า ผม ฮะไม่รู้ว่าใช้เนี่ยสารปรับสภาพดินที่เขาว่าให้เองฉีดกันวันนั้นแหละ
อ๋อ
ดินตอนนั้นที่ผมสังเกตดู ก็ลงไปย่ำดูอ่ะ
อ่าย่ำดู
นิ่มข้าวดินนิ่มไม่มีกระด้าง
ยัง
ครับ
โอ้แต่แข็งแรงจริงๆเนาะตอนนั้นหนึ่งไร่ได้เท่าไหร่ลุงโก
ผ่าน แปดสิบถังครับ
แล้วตอนนี้ล่ะคาดว่าจะได้เท่าไหร่
คาดว่าถึงเกียนผ่านครับ
หนึ่งหนึ่งเกวียนผ่านเลยฉลุย
เกียนผ่าน
หนึ่งซองต่อหนึ่งไร่ค่ะ
หนึ่งซองต่อหนึ่งไร่อันนี้ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกก็คือครั้งเตรียมดิน
ค่ะ เตรียมดินค่ะ
พอหลังจากนั้นพอเตรียมดินเสร็จครั้งที่สองอัตราส่วนเท่าไหร่คะมีอะไรบ้าง
ก็ ก็ ครั้งที่สองเราก็จะต้องใช้ตัว วัคซีนกรดอะมิโนกับซิลิก้า
ค่ะ
แล้วก็ตัวเพิ่มผลผลิตเราจะใช้ประมาณเดือนครึ่ง
อืม
ก็ต้องใช้กรดอะมิโนกับซิลิก้าอีก
ค่ะแล้วปริมาณที่เราใช้เนี่ยเราใช้ยังไงพี่ปานีอัตราส่วนเท่าไหร่
ก็อัตราส่วนเท่าเดิม
เท่าเดิมหนึ่งซอง
ยี่สิบหนึ่งซองน้ำสี่สิบลิตร
ต่อหนึ่งไร่เหมือนกัน
ผ่านต่อหนึ่งไร่
ค่ะแล้วในครั้งที่สามล่ะคะอัตราส่วนยังไงบ้าง
เท่าเดิม
เท่าเดิมเลย
เนี่ยรากยาวรากเขาจะยาวแล้วก็ขาวก็จะดีปกติมันจะอยู่ประมาณร้อยฝ่าเม็ดนะแต่เที่ยวนี้เรานับได้แล้วได้สองร้อยฝ่า
ค่ะ ค่ะ จะดีขึ้น ร้อยฝ่าเม็ด นับเลยเหรอคะ
นับ
นับเป็นเม็ดเม็ดกันเลยเหรอคะ
เพราะว่าเราไป เดินนับดูตาม
อ่า
จุดต่างๆแล้วเม็ดเขาก็จะใส
ค่ะแล้วเรื่องของลำต้นล่ะคะพี่ปานีลำต้นเป็นยังไงบ้าง
ลำต้นเขาก็แข็งแรงนะใบจะตั้ง
ค่ะ อ่า
ใบตั้งชัน
เริ่มเริ่มขั้นตอนแรกก็คือเมล็ดพันธุ์เราจะต้องแช่เมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อ
นะก็คือหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้คือแช่เป็นกระสอบเลย
แช่ทั้งกระสอบเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
แช่ไปทั้งกระสอบเลยบ่อนี้ก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กระสอบ ละลายสักนิดนึงบางทีเป็นละลายในนู้นแล้วมันมันกว้างเกินไปเราก็จะละลายใส่ภาชนะนี่เราก็จะเพื่อที่ให้มันไปได้ทั่วถึงทุกทุกเนื้อที่ อ่านี่คือผ่านการแช่ มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็บ่มมาอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะเริ่มมีรากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็นข้าวเริ่มออกรากขาว
ๆอ๋อ
นี่ก็เป็น เป็นข้าวที่ผ่านกระบวนการแช่บ่มที่สมบูรณ์พร้อมที่จะ เอาไป โรยลงถาด
อ่าฮะ
อันนี้เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงเพราะ สี่สิบแปด ชั่วโมงเขาก็จะ
อ๋อเราก็จะเห็นเยอะขึ้นเนาะ
ใช่เขาก็จะหน่อข้าวก็จะยาวขึ้นนะรากก็จะยาวขึ้นข้าวลักษณะนี้อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ค่ะ
แต่รากเขาจะมีความแตกต่างแล้วจาก
อืม
ก็จะเริ่มเป็นรากขาว เขาจะประสานกันพันกัน ได้มากขึ้นนะคือการออกรากเขาเขาออกรากได้เร็วแล้วก็ เยอะขึ้นนะครับที่เห็นเลยคือต้นข้าวแข็งแรงสมบูรณ์ นะฮะ คือต้นไม่อ่อนไม่หักไม่หักพับง่ายพอไปพอไปดำแล้วก็จะต้นตรงสวยยังไงรากใหญ่รากใหญ่รากยาว
ค่ะ
เดินหาอาหารได้เก่งก็จะส่งผลกระทบกับลูกค้าปลายทาง
โอเคค่ะ
ได้ข้าวที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปปักดำ
ลดเวลาลดปุ๋ยลดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีเวลาไปนั่งเล่น เฟซบุ๊ก ด้วยเล่นไลน์ด้วยแต่ถ้าคุณยังใช้แบบเดิมๆอ่ะไม่มีเวลาเล่นไลน์ไม่มีเวลาเล่น เฟซบุ๊ก นะครับ เข้าใจนะฮะสารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะบานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรนะ
สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า หก เก้า สอง สี่ สอง ดีเจโชกี้บานเย็นได้เลยนะครับ